สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ฟอร์จะมาทำ How to แต่งหน้าเป็นสาวเผ็ดค่ะ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากดีเจต้นหอมสุดสวยสุดแซ่บแต่พี่ฟอร์เนี่ยจะขอนำมาประยุกต์ในสไตล์ของตัวเองนะคะ เริ่มต้นพี่ฟอร์ใช้ Soul Skin Mineral Air ซี ซี Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเบอร์ ยี่สิบ เป็น cushion ที่มีคุณสมบัติพิเศษมีน้ำแร่บริสุทธิ์ช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื่น ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างขึ้น มีสารกันแดด และยังเป็นทั้งรองพื้นและ base ไปในตัวเลยค่ะ พี่ฟอร์จะทาให้ดูครึ่งหน้าทางฝั่งด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ด้านขวาเนี่ยไม่ได้ทาแต่ด้านซ้ายทา จากนั้นเราก็ทาให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ต่อมาพี่ฟอร์จะใช้ Soul Skin ซี ซี Cushion Shading โดยค่อยๆใช้พับแตะไปที่ใต้โหนกแก้มทั้งสองด้าน กรามทั้งสองด้าน กรอบหน้าและก็สันจมูกค่ะ จากนั้นพี่ฟอร์ใช้ Soul Skin ซี ซี Cushion Blush On สีชมพูอ่อนหวานมุ้งมิ้ง แตะเบาๆไปที่บริเวณแก้มทั้งสองด้านค่ะ ใช้ Soul Skin ซี ซี Cushion Highlight ตรงสันจมูก ริมฝีปากด้านบน คาง และบริเวณหน้าผาก เรามาจัดการคิ้วที่ยุ่งเหยิงกันดีกว่าค่ะ พี่ฟอร์เลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วสี Yellow Brown ของ Anastasia จากนั้นพี่ฟอร์ใช้ gel liner สีน้ำตาลมาทำทรงคิ้วให้ดูคมมากยิ่งขึ้น ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนทาทับไปที่คิ้วอีกที เพื่อจะได้ให้ทรงคิ้วดู soft ๆลงค่ะ ใช้คอนซีลเลอร์เก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ ใช้ eye primer ที่เปลือกตาเพื่อไม่ให้อายไลเนอร์ไหล ในกรณีที่คนเปลือกตาไม่มันไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ ทาแป้งฝุ่นกันดีกว่าค่ะ พี่ฟอร์เลือกใช้ Soul Skin เบอร์ ศูนย์สอง เป็น Loose Powder นะคะ ที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสว่างขึ้น เพราะว่า Loose Powder เนี่ยมีประกาย shimmer นิดหน่อย เมื่อทาแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าดูฉ่ำๆแบบเบาๆค่ะ ใช้ Loose Powder นะคะโบกทับไปที่ใต้ตาโบกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราแต่งตาเนี่ยอายแชโดว์จะตกมาโดนบริเวณแก้มค่ะ แต่งตากันดีกว่าค่ะ พี่ฟอร์เลือกใช้อายแชโดว์เนื้อ matte ด้านๆสีครีมทาไปให้ทั่วเปลือกตา เพื่อป้องกันเวลาที่เราใช้แปรง blend แล้วตาจะได้ไม่เป็นคราบค่ะ และนี่คือ Eyeshadow Bar ของ Soul Skin สีแรกที่จะใช้พี่ฟอเลือกใช้ number ศูนย์สอง สี Gold Glam ทาไปทั่วเปลือกตา Eyeshadow จะมีสองสีในแท่งเดียว สีส้มอ่อนและสีน้ำตาล จากนั้นใช้ Eyeshadow ด้านสีน้ำตาลทาไปให้ทั่วบริเวณขอบตาล่าง จากนั้นเราใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ ใช้ Soul Skin Eyeshadow Brow Number ศูนย์สาม Love Sakura โดยนำด้านสีชมพูสร้างโครงเบ้าตา และใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ย จากนั้นใช้ด้านสีขาวทาตรงบริเวณหัวตา ใช้อายแชโดว์สีดำสนิททาตรงบริเวณช่วงหางตาและค่อยๆเบน ทำแบบนี้นะคะซ้ำๆไปสัก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้ดวงตาเนี่ยดูฟุ้งดูไม่โป๊ะ จากนั้นเราก็ใช้อายแชโดว์สีดำเนื้อ matte เนี่ยทาไปที่ขอบตาล่าง โดยให้ชิดกับโคนขนตาล่างให้มากที่สุดค่ะ กรีดอายไลเนอร์สีดำพี่ฟอเลือกใช้เจลพร้อมกับเขียนอายไลเนอร์ ปัดขนตาบนเป็นพิธีสักหนึ่งรอบและปัดขนตาล่างสักสองรอบค่ะ ติดขนตาปลอมให้ดูสวยฉ่ำเบ้อ เขียนขอบตาล่างด้วยดินสอสีขาว จากนั้นเราปัด loose powder ที่โป๊ะไว้ที่ใต้ตานะคะ โดยค่อยๆเกลี่ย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 ให้ทั่วหน้า ใช้ shading เนื้อฝุ่นทับแบบเบาๆนะคะ ทับไปอีกทีที่จมูก และก็โค้งหน้า เพื่อจะได้โค้งหน้าเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้น ทาไฮไลท์เนื้อฝุ่นทับตรงสันจมูกและริมฝีปากด้านบน และก็คางสักนิดหน่อยค่ะ ใช้เจลใสในการจัดทรงคิ้วให้ทรงคิ้วดูสวยได้รูป ขั้นตอนนี้จะทำหลังจากการเขียนคิ้วทันทีเลยก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลจ้า ทาลิปสติกเนื้อ matte สีน้ำตาลของ Soul Skin สีเบอร์สิบค่ะ และนี่นะคะเป็น finish look นะคะของพี่ฟอนะคะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดีเจต้นหอมสุดสวยนะคะแต่พี่ฟอเนี่ยขอนำมาดัดแปลงโดยการเปลี่ยนสีลิปสติกนะคะเนื่องจากว่าดีเจต้นหอมเนี่ยเขาจะทาสีออกแบบม่วงๆเข้มๆนะคะแต่เนี่ยพี่ฟอทาออกในแนวสีน้ำตาลนะคะแบบว่าเหมือนแบบยังอยู่ในกระแสนิดนึงแต่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะสำหรับลุคนี้นะคะจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดเนี่ยพี่ฟอก็ให้น้องๆนะคะเป็นผู้ตัดสินนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอไปก่อนละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ